กู
โปรจัดอ่ะ
เป็นปอไอ้เหี้ย
เปิดไม่ถึงปีเลยมีตัว
เออ อีกตัวหนึ่งอ่ะมันบินอยู่ปะ เอ้ยโปรเจอ้โปรเจอคนธรรมดาอันนั้น
โอ
ดูดิดูดิ
เออ
ดูดิโคตรโปรอ่ะ
คนธรรมดาจะตายแล้ว
เออดูดิโอ้
บักเลย
ปากจัดดูดิดูดิ
เออ
โอ้โหชุบเพื่อนแบบรวดไวอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
อะไรนะ
แม่ถึงว่าทำไมแม่งวงกว้างมากเลยอ่ะไอตัววิลเลียนอ่ะ
เออ
ไอตัว
สู้ไม่ไหวว่ะเนี่ย
กัดก่อนอ่ะเออวงโคตรกว้างแล้วมันอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นมันเลย แม่งบินอยู่
ไอ้ก่อน
มันมาอยู่ตรงสไลเดอร์
เทนโดกับ โตโคมอสโอ้โหดูมันวิ่ง
ระวัง
ไอ้เหี้ยนินจา
ไม่อยู่ตรงสไลเดอร์สัตว์
โอ้โหนี่มันแบบ
มาดีกูเชียร์ฝ่ายตรงข้ามเอาฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงนู้นด้วย
เออ คอยดู
เหี้ยโฮคาเงะชัดๆดูดิ
อาบินาบิสู้ๆ โอ้โหดูดิ แม่งงงเลยอยู่ดีมาแบบมาจากไหนว่าเมื่อกี้บวกกับไอ้นั้นอยู่
ไม่ไหวแล้วฝั่งตรงข้ามนอนรอแล้ว
อืม
เอ้ยนอนตายเลย
มันมีวิธีใช้อยู่ดอกมันมีอันนี้
This is
จะดูข้างหลังมันอ่ะ
โปรจัด report
นะเลิกเล่นแล้วเลิกเล่นเลิกเล่นดิ โปลงแล้ว
โคตรโปร
โอ้โห นี่เปิดมาไม่กี่วัน
ผมดิ
เอาละ
report ไปไม่รู้ report ยังไง
report อ่ะ
The greatest. There's a little too.
report หมดแล้ว
I'll take care of this. I'll
ไอ้ชาติหมา ไอ้จัดชิบโพงตายหาไอ้ชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ด